นะฮะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับในบรรดากลุ่มที่เขากำลังเตรียมปลุกปั่น Ripple เนี่ยนะฮะมีคนออกันอยู่มากถึง 200,000 คนเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าอะไรเนี่ยมันค่อนข้างเป็น volume ที่สูงมากๆที่มีโอกาสปั่นได้แต่นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะว่า Ripple เนี่ยมันเป็นของธนาคารนะครับแล้ว Ripple เนี่ยมันเป็นตัวเสกเหรียญได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนะครับถ้าเราไปปั่นให้ราคามันขึ้นเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันที่ไอ้พวกเจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะแทงข้างหลังเราก็คือมันเทขายเราทิ้งนะครับแต่ถ้าเกิดเราปั่นขึ้นไปแล้วเราขายก่อนพวกมันได้เนี่ยโอ้แน่นอนนะครับมันก็จะเป็นกำไรให้กับพวกเราได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราดันโลภไม่ขายนะครับแน่นอนไอ้เจ้าพวกนี้มันทำร้ายเราแน่ๆนะครับเพราะว่า XRP เนี่ยเป็นเหรียญตัวหนึ่งที่แบบ เดาใจมันยากจริงๆนะครับเพราะบางทีเจ้าอัดฉีดเข้าไปในโป้งนะครับแบงก์อัดฉีดเข้าไปในโป้งในราคาก็ขึ้นลากเมาเข้าไปเยอะเหมือนกันแต่ถ้าเราเนี่ยดันไม่ขายก่อนพวกมันนะครับมีน้ำตาซึมกันบ้างเลยฮะนะครับฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์นี่เดี๋ยวเราก็มารอกันดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยวันนี้นะครับราคา Ripple เนี่ยขึ้นนะครับขึ้นมาแล้วนะครับราวๆอยู่ที่11 บาทนะครับผมจากราคา 8.7 บาทนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีว่ามันจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ นี่ครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็บอกเลยว่ายังไงก็ตามนะครับเราก็ต้องใช้จิตวิทยานิดนึงแล้วก็ใช้ประเมินความเสี่ยงของเรานิดนึงนะครับในการที่จะเข้าซื้อหรือ ทำอะไรจากมันนะครับเพราะว่าในห้องเจ้า Wall Street Bet ตัวนี้หรือไอ้ Robinhood เนี่ยมันค่อนข้าง อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวันจันทร์จะเป็นไงฉะนั้น การลงทุนทุกอย่างนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่กล้าเสี่ยง เราก็ไม่มีทางรวยได้นะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็มาแจ้งข่าวให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยวันจันทร์แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับอย่างผมเนี่ยผมถือมานานแล้วตั้งแต่ราคา8 บาทแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับวันจันทร์หรอกเพราะผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดไอ้เจ้า Ripple เนี่ยหรือ XRP เนี่ยมันชนะคดีความกับทาง SEC ของทางอเมริกาได้เนี่ยยังไงยังไงราคามันก็ขึ้นแน่นอนนะครับผมฉะนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัพคลิปใหม่ๆให้มานะครับผมฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังและรับชมนะครับสวัสดีครับ